เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับ อยู่กับผมเอง แพนสุดหล่อเท่ครับวู้ วันนี้ เรามาเล่นเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับแมป ที่ชื่อว่า Shipping Lanes หรือเปล่านะ เกมนี้เป็นเกมที่ผมติดงอมแงมมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นเกม ขับเรือ ขนของนะครับอ่ะก็จะเป็นพวกเรือนี่นะครับ พวกเรือคอนเทนเนอร์ เรือขนหินกรวดทราย เรือขนน้ำมัน เรือขนก๊าซ แล้วก็เรือ transport เรือแบบ ทุกคนเคยแบบเที่ยวข้ามเกาะไหมที่แบบว่า ก็จะเป็นเรืออย่างเงี้ย เอารถเราขึ้นไป เราก็ไปอยู่บนเรือ เขาก็จะพาเราไปส่งเรือข้ามฟากนั่นเอง ประมาณนั้นไหมไม่ไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไง เอาเป็นว่าเป็น คลาสของเกมนี้ที่เอาไว้รับส่ง ยานพาหนะนะเออ พวกรถอะไรพวกนี้นะครับ เรือเนี่ย ก็ตอนแรกเขาจะให้ลำนี้เรามาเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ เล่นมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็นี่มีถึงน่าจะลำนี้แล้วมั้งครับ Medium Container Ship นะครับ ห้าหมื่นห้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่คันนี้ คันนี้นะครับ A Class Container Ship นะครับ สองแสนแปดหมื่นสามพัน นะครับ บรรทุกคอนเทนเนอร์ได้ สามร้อยแปดสิบ คอนเทนเนอร์นะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ นอตนะครับ แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งสิบ ตัน N เอ็น เอ็ม นี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร เออเกมนี้นะ เวลาที่ผมเล่นน่ะ ผมเริ่มเล่นมา ผม ซื้อนี่แล้วก่อนเลยครับ ผมซื้อลำนี้ แล้วก็มาลำนี้นะครับ มันจะได้อยู่รอบละหลายตังค์อยู่นะครับ ก็คุ้มราคาเรือ ผมจะเล่นเกมคันนี้นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งซื้อลำนี้นะ เพราะว่าลำนี้เล่นแค่ครั้งเดียวมันก็ได้ละ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ลำนี้ก็ยังไม่ต้องซื้อนะครับ ข้ามมาซื้อลำนี้เลยจะดีที่สุดนะสำหรับผม แล้วก็ ลำนี้เราก็ยังไม่ต้องซื้อเราเก็บทีเดียวเลยครับ สองแสนแปด นี่เรามาเอาลำนี้นะ แล้วผมจริงๆผมแนะนำลำนี้ด้วยนะ เพราะว่า ลำนี้เร็วมากนะครับ เป็นเรือที่เร็วที่สุดในเกมแล้ว ก็ ห้าสิบ น็อตอะ บรรทุกได้ แปด ตันนะครับ แล้วก็ แปด ตันเนี่ย แปดเก้า ตันเนี่ย คือรถจำนวน หก คันนะครับ เราจะวิ่งส่งรอบนะครับ ได้ราวๆ รอบละประมาณ เจ็ดถึงแปด หมื่นนะ ถ้าเป็นรอบนี้ละช้า ลำนี้จะช้ามากนะ แต่ จะได้รอบละประมาณแสนถึงแสนเจ็ดนะครับ แต่ผมชอบลำนี้มากกว่านะ มันเล่นสนุกกว่า ส่วนถ้าทุกคนเข้ามาเล่นนะ ทุกคนจะไม่ยังไม่มีบริษัทนะครับ ให้ทุกคนนะ มาตรง Company นี่ แล้วก็ Join Company แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ ถ้าทุกคนพิมพ์ไปใน Google มันจะมี เป็นบริษัทของเกมเกมนี้อยู่นะ เออ ลองลองไปดูนะครับ แต่ของผมนี่จะเป็น จะมี เอ่อ Australian Intercontinental Logistics อ่านผิดขออภัยด้วยเด้อ แล้วก็ Gala Shipping นะครับ Financial Mistake นะแต่ผมจะชอบลายของ Gala Shipping มากกว่านะ แล้วก็ถ้าเป็นเรือขนรถลำเล็กนะครับ ผมแนะนำให้มาที่ Emerald Harbor ก่อนนะ ก็คืออันนี้นะ นี่เรือลำนี้ผมก็ทำการแต่งไปที่เรียบร้อย ทำไมไฟมันไม่ติดวะ อ๋อติดแล้วนี่นะครับ ผมก็ทำการแต่งไปแล้ว ตอนแรกมันจะมาเป็นโต๊ะไม้โง่ๆเลยนะครับ โต๊ะตรงกลางนะ แต่ตอนนี้ผมแต่งไปแล้วล่ะ ตอนแรกก็คิดว่าการแต่งห้องแบบนี้มันจะแพงนะครับ แต่มันไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ก็ถ้าเพิ่งเริ่มเล่นก็อย่าพึ่งเลยนะครับ มันค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองเงินโดยใช่เหตุนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถลำนี้นะครับ เราจะต้องมาตรงนี้ นี่ครับ มันจะเป็นลานจอดรถอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม ส่วนถ้าเป็น เอ่อ เป็นเรือคอนเทนเนอร์นะครับ ต้องมาตรงเครนใหญ่ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็น เอ่อ พวกเล็กๆเนี่ย พวก อย่างเช่น Lakeview Lakeview อะไรวะ Lakeview Dock เนี่ยครับ มันจะเป็น เฮ้ย Lakeview Dock ไม่ใช่เครนเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็น Woodside In เอ่อ Inlet เหรอ เนี่ยครับ จะเป็นเครนเล็กนะครับ เครนมันจะเป็นเครนเล็ก อย่าเข้าใจผิดนะ ว่าอันนั้นคนน่าจะส่งได้แค่คอนเทนเนอร์นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับที่เป็นเครนอย่างนี้จะเป็นเหมือนเหมือนแบ็คโฮครับ รถแบ็คโฮที่จะหนีบตักทรายอะไรพวกนี้เข้าเรือนะครับ ส่วนตรงนู้นที่เป็นท่าอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นคือท่าสำหรับเรือน้ำมันนะครับ แล้วก็เรือก๊าซนะ ส่วนตรงนี้ของเราก็เป็นที่สำหรับรถนะครับ แม่ไม่ได้อัดคลิปนานพูดตะกุกตะกักชิเป่งเลย ชืบจอดนะครับอย่าจอดแรงนะ เพราะเรามีเลือดด้วยเลือดด้วยนะครับ เลือดนะรอลิงนะ แต่ออกเสียงรอเรือใช่เรื่องเออเกมนี้นะครับ ถ้าจริงๆผมแนะนำให้ทุกคนนะเออถ้าเป็นในคอมนะ แนะนำเลยว่าให้ทุกคนโหลดเอ่อมันจะเป็นโปรแกรมของ Chrome อะครับ ที่จะสามารถเปิดภาพซ้อนเป็นวิดีโอนู่นนี่นั่นได้อะผมแนะนำให้เอามาเปิดดูเวลาระหว่างเราเล่นเกมนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเราระหว่างที่เรือยังไม่เข้าจอดเนี่ยมันน่าเบื่อมาก แล้วก็เป็นเกมที่ชิลมากนะครับ โอเค แล้วก็เอาละครับ อาจจะขัดแบบไปดื้อๆสักนิดนึงนะ แต่อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับว่ามีส่วนขยายของ Google Chrome มาแนะนำสำหรับการเล่นเกมเอ่อ Shipping Lanes นะครับ ก็คือส่วนขยายของ Google Chrome นะครับ ที่มีชื่อว่า Picture in Picture นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาใน Google แล้ว search คำนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้กดนำเข้า Google Chrome นะครับ มันก็จะสามารถ Picture in Picture ได้แล้วนะครับ สมมุติว่าทุกคนอยากจะเล่นเกมไปด้วยทำเอ่อดูหนังไปด้วยนะดู หรือว่าหรือจะทุกคนจะดูช่อง PAN SUTLAW ก็ได้นะครับ ทุกคนก็แค่มาที่ตรงนี้ ถ้าถ้า install เสร็จแล้วนะ ก็มากดที่ Picture in Picture ได้เลย มันก็จะเป็นหน้าต่างลอยอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถทำนู่นทำนี่แล้วก็ดูไปได้ด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ช่วยผมให้เบื่อเกมยากลงนะครับนะแล้วก็แต่ข้อเสียของนี้นะครับ ก็คือมันไม่สามารถใช้ได้กับเกมใหญ่ อย่างเช่นแบบเกมที่คุณโหลดจาก Steam นะครับ หรือว่าคนที่ จี ที เอ คุณจะเล่น ไฟว์ เอ็ม ฟาร์ม ชิลๆดูเมะไปด้วย ผมทำไม่ได้นะครับ หรือว่ามันอาจจะทำได้นะ แต่ทุกคนอาจจะต้องตั้งค่าเล็กน้อยนะครับ แต่ผมทำไม่เป็นนะ ลองศึกษากันดูนะครับสำหรับการแนะนำในตอนนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับ ขับรถออกมาเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครแบบ โอ้ย เผลอทำรถตกน้ำอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เรากดตรงนี้เลย Reset Car มันก็จะพามาเกิดใหม่อีกรอบนะครับ แต่เวลาเราจอดเรือเนี่ยเราจอดดีๆหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระโดดลงน้ำได้นะ รถเนี่ยนะครับ แล้วก็จอดแค่คันเดียวพอนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ท่าที่เราสามารถส่งรถได้นะครับ ก็จะมี Stanley Harbor มี Norfolk ผมอ่านไม่ไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะ เออ Port นะครับ แล้วก็ New Haven Harbor อันนี้น่าจะ Emerald Harbor มั้ง ผมไม่รู้ ภาษาอังกฤษผมไม่เก่ง <laughs> โอเค แล้วก็ขับออกจากท่าเรือนี้กันนะครับ เราจะไปที่ New Haven Harbor นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะได้อยู่ราวๆ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ต่อรอบ ผมวิ่งสองรอบแป๊บเดียวนะครับ ถ้าดีกว่าเราวิ่งสองรอบเรือใหญ่นะครับ เอ้ย รอบหนึ่งเรือใหญ่เยอะเลยผมว่ามันสนุกกว่า เพราะว่าถ้าเราจะได้เงินหนึ่งแสนเนี่ย เราต้องส่งจาก เอ่อ ตรงนู้นนะครับ ก็คือ Bayview Port นะครับ มาที่ New Haven เราถึงจะได้แสน ราวๆแสน แสน แสนสาม แสนสี่แล้วมั้งครับ แต่สองรอบนี้เราจะได้แสนสองนะ มันอาจจะขาดทุนไปสอง สองแสน สองหมื่นนะ แต่ถ้า แล้วถามว่าทำไมเราไม่มาจาก port นี้แล้วก็ไป port นี้เลย เพราะว่าบางทีอ่ะสอง port เนี้ยมันของมันไม่เต็มเรือนะครับ มันจะได้แบบว่าสมมุติว่าอย่างผมเนี่ยเรือสามร้อยชิ้นมันอาจจะได้อยู่ที่สองร้อยกว่าชิ้นเองนะครับ โอเค เราก็ขับเรือไปเลยนะครับ คุณก็คิด <laughs> ทุกคนก็คิดดูนะครับว่า เออเรือใหญ่มันจะช้าขนาดไหนนะครับ นี่ขนาดเป็นเรือที่ติด top เรือที่เร็วที่สุดในเกมเลยนะครับ ยังวิ่งแค่นี้เองนะ สี่สิบกว่าน็อต สี่สิบกว่าน็อตนี่เก้าสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ดู นี่ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเร็วนะครับสำหรับเรือแต่สำหรับผมนะถ้าแบบ เอ้ยอาจจะเห็นว่ามันช้าสำหรับแบบถ้าเปรียบเทียบกับพวกรถพวกอะไรพวกนี้นะแต่บอกเลยนะว่าถ้าได้ลองเรือใหญ่แล้วอ่ะ เฮ้ย ได้ขับลำนี้นะจะไม่อยากกลับไปขับเรือใหญ่เลยอ่ะ ตอนแรกมันอาจจะยังไม่ชินนะเพราะว่าเรือมันเลี้ยวยากอยู่พอสมควร มันจะ เลี้ยวไปแบบกดซ้ายนิดเดียวมันก็จะซ้ายไปยาวเลย แต่ถ้ากดนิดเนี่ยสมมุติว่าบางคนยังไม่ชินเนี่ยกดซ้ายไปหนึ่งสองสาม ผมปล่อยแล้วนะ ผมปล่อยละเห็นนะเรือมันยังไหลต่อนะครับเพราะว่าเรือมันมีแรงเฉื่อยนะ แล้วก็เรือเล็กเรือเร็วๆอย่างเงี้ยแรงเฉื่อยมัน ถึงแม้มันจะเบาก็จริงๆนะแต่ผมว่ามันคุมยากกว่าเรือใหญ่เยอะเลยเพราะว่าน้ำหนักมันน้อยนะ มันก็ไปตามที่เราแบบกดนะ สิ่งที่ผมชอบทำที่สุดในเกมนี้ก็คือการดูอนิเมะไปด้วยระหว่างการเอาเรือ ส่งไปสองฝั่งนี้นะครับก็หาเรื่องที่ชอบนะแล้วก็แต่ตอนนี้ไม่มีเรื่องอะไรจะดูแล้วอะใครใครมี แนะนำก็ เอ่อในคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอเป็นแนว love comedy นะช่วงนี้อินนะกับเอ่อเมะแบบนี้นะ นู่นนะครับอันนู้นก็จะเป็นเรือใหญ่นะ น่าจะเป็นเรือ ไม่เรือน่าจะเรือนี่นะครับ ไม่น่าใช่เรือ ขนน้ำมันน่าจะเป็นเรือขนทรายมากกว่านะ ทักทายเขาหน่อยแล้วกัน ไหนดูซิว่าเป็นเรืออะไร เรือขนทรายจริงๆด้วยนะครับ แต่เขาน่าจะเดี๋ยวนะทำไมคนขับหายวะ คนขับเขาน่าจะตกน้ำนะครับแล้วก็ไม่รู้วิธีขึ้นนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อกี้เหมือนไม่เห็นคนอยู่บนเรือเลยหรือว่าเขาอาจจะเดินเล่นอยู่ในเรือแล้วเขาแบบ ได้ยินเราบีบ เออเปิดบูทนะแต่เขาอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะ เรือลำนี้นะของผมเนี่ยชื่อว่า ชื่อตั้งชื่อมั่วๆนะแต่อีกลำหนึ่งชื่อว่า Event Horizon นะครับ <laughs> เป็นชื่อที่แบบสุดยอดสุดเอเปกมากเลยถ้าคนถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Event Horizon นะจะรู้ว่าแม่งเป็นอะไรที่ไม่ควรเอามาตั้งชื่อเรือของตัวเองยิ่งนักเลยอะ ผมไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแล้วก็ตั้งชื่อไป Horizon Edge นะครับ ลำต่อไปก็ Horizon นี่แปลว่าเส้นขอบฟ้านะคำว่า Edge นี่ไม่รู้นะไปแปลแล้วมันก็ ไม่มีอะไรอะมันก็ขึ้นคำว่า Edge เฉยๆไม่ใช่โลกด้วย ผมชอบนะคำว่า Horizon เนี่ยมันเส้นขอบฟ้าแบบ อย่างเงี้ยครับเส้นขอบฟ้า เอออย่างนี้แหละ Moon Horizon นะครับลำต่อไปที่ผมจะ ตั้งชื่อนะเพราะว่าเส้นขอบฟ้า ที่มีดวงจันทร์นะเออความหมายแม่ง สุดยอดว่ะ คนแต่คนตั้งชื่อแม่งโคตรเก่งอ่ะ ใช่ไหม ใครว่าคนตั้งชื่อเก่งอะไลค์ไลค์ไลค์เยอะๆด้วยอย่าไลค์สองรอบนะเดี๋ยวมัน dislike เดี๋ยวมันเอาไลค์ออกอะนะ นี่ครับ เราก็จะถึง New Haven แล้วนะ เอ่อ ตอนแรกนะผมไม่รู้ว่าผมจะไปจอดตรงไหน ผมก็ไปจอดตรงท่อส่งแก๊สเฉยเลยอะ <laughs> ฮู้ เรือใหญ่ นี่น่าจะเป็นเรือขนหินขนทรายนะครับ มีเครนมีอะไรอย่างงี้ด้วย โอเคครับ แล้วก็มาจอดกันเลย เอาจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าคุณเห็นคำว่า Woodside In In Inlet เนี่ย ถ้าคุณใช้เรือใหญ่แล้ว ผมไม่แนะนำให้เข้าไปเลย โอกาสเรือคุณล่มสูงมาก ว่าทางเข้ามันแคบนะ เดี๋ยวผมส่งอันนี้เสร็จแล้วผมจะให้ดูนะครับว่าเรือใหญ่เนี่ยมันช้าแล้วก็ทรมานขนาดไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เราไม่ต้องเอาด้านหลังเข้านะครับ เราเอาด้านหน้าเข้าก็ได้เพราะว่าเห็นไหมครับตรงนี้ยังจะเป็นแบบสไลด์ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็จอดให้ตรงหน่อยนะครับ แล้วก็ เอาเลย นี่ มันไม่ติดว่ะ โอเค ติดแล้วนะครับ Dock ship Docking ship นะ กำลังเอาเรือเข้าท่านะ เข้าท่าไม่เข้าท่าก็แล้วแต่คนเลย แล้วก็กด unload ไปนะครับ โอ้ยสะดุ้งหมด ก็ขับมาเลย แล้วก็มาจอดตรงนี้นะครับ ชึบ โอเค แล้วก็ แล้วก็กลับไปที่เมนูก่อนนะครับ Return to menu เอ้ย เดี๋ยวนะครับทุกคน แต่ก่อนหน้านั้นผมขอเสนออะไรก่อนนะครับ เข้าสู่ช่วงโฆษณา
ครับทุกคน ผมรู้ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังปิดเทอมกันอยู่ หรือว่าบางคนก็ทำงานแล้ว แต่ผมเชื่อว่า ช่วงนี้ทุกคนจะต้องอยู่หน้าจอคอมเป็นเวลานานแน่ๆเลย แล้วก็ทุกคนน่าจะต้องเบื่อกันสุดๆ วันนี้ผมขอเสนอ นี่เลย ช่อง PAN SUTLAW สองสองสี่ ที่มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านคน และวิดีโอมากถึง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาเป็นว่ามีเยอะสุดๆ มากๆเลย ผมขอแนะนำเลย PAN SUTLAW สองสองสี่ครับ
เอาละครับ ก็กลับมาเหมือนเดิม โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับ โฆษณาสุดยอดเลยใช่ปะเออ นี่แล้วก็มาที่ลำนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู นี่นะครับ เป็น Horizon ไม่ใช่ Event Horizon นะครับ แล้วก็ขับไปเลยนะครับ ดู ดูความเร็วของมันนี่สิ ช่างอืดและเฉื่อยใช่ยิ่งนักนะครับ แต่ลำนี้ผม ผมว่าผมก็ชอบนะ แต่ว่ามันช้าไปหน่อยอะ ตั้งแต่จับลำนั้นมา แต่ผมก็ต้องไปใช้อีกลำหนึ่งอยู่ดีนะครับ เห็นไหมครับ มันช้ามากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูแค่นี้พอนะครับ Return to menu ครับ ลำต่อไปนะครับ ที่ผมกล่าวว่าผมจะซื้อก็น่าจะเป็นคันนี้นะครับ Panamax Container Ship นะครับ คันลำนี้เลย บรรทุกได้อยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสอง คอนเทนเนอร์นะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง น็อตนะ มันจะได้อยู่ต่อรอบราวๆรอบละ น่าจะรอบละล้านกว่าๆนะครับ แล้วก็ผมจะมาซื้อลำนี้นะครับ สิบแปด ล้านนี่ เป็น Space Class นะครับ Transporter เป็น Class Vehicle Transport นะครับ บรรจุรถได้ทั้งหมดนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ คัน ใช่เหรอวะ เก้าร้อยห้าสิบ Vehicle โอเค ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม น็อตนะครับ แล้วก็ Fuel Consumption เหรอ มันคืออะไรวะ Consumption สองร้อย กว่าตันนะครับ อาจจะเป็น ถ้ามีคำว่า fuel เนี่ย น่าจะเป็น เอ่อ น้ำมันนะครับ อยู่ที่บรรจุน้ำมันนะ น่าจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตัน ต่อ น็อตไมล์ทะเล สักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้คือ ดี ดับเบิลยู ที นี่ไม่แน่ใจนะครับ จะได้นะครับ น่าจะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็ลำต่อมาที่จะซื้อก็น่าจะเป็นลำนี้นะครับ เพราะชอบเล่นในนี้มาก เกมเพลย์มันสนุกนะครับ มันเกมเพลย์มันไม่น่าเบื่อ เออ แล้วก็ลำนี้น่าจะเป็นอีกลำหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเร็วมากในเกมนี้นะครับ ใครสนใจก็ซื้อได้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ไม่เจอกันเดือนกว่านะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับสำหรับการรับชมคลิปของผมนะครับ ผมก็จะพยายามลงคลิปให้ได้เรื่อยๆนะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงนะครับ เพราะว่าขี้เกียจนะ เออ เอาตรงๆเลย แต่อยากดังนะ เออ งงกับตัวเองเหมือนกันแหละ อ่า นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ช่วงนี้ปิดเทอมแล้ว รักษาตัวเองด้วยนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าติดโควิดนะ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกัน วู้